ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โกโมเมืองอิตาลีนะคะ วันนี้นะคะ แดดออกไปเที่ยวกัน ตามมาตามมา จะไปขึ้นเรือค่ะ ขึ้นเรือโอ้ยโจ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 ย นี่ก็จะเดินทางล่องเรือนะคะ ล่องเรือไปเรื่อยๆ ตามดิฉันมาเลยค่ะ
Que después
แหมอายมากเลย ฝรั่งมองหน้า รู้สึกว่าหน้าดิฉันนะคะบวมขึ้นนะ เกิดสาเหตุเกิดจากอาหารอิตาลีนะคะ เราก็จะเริ่มล่องเรือ ไปเรื่อยๆ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็พอนะคะ กลัวเมาเรือ ดูกันเอาเองค่ะ อยากมาก็เก็บตังค์ เนาะ
Espero que lo digan. No, yo creo que lo dicen.
ค่ะก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ก็ดูกันเอาเองแล้วกัน เนี่ยค่ะ ลักษณะเมืองของเขาก็จะ ภูเขานะคะ ภูเขาจะเยอะมาก แล้วการสร้างบ้านตึกของเขาเนี่ย จะสร้างลักษณะแบบนี้ อยู่ติดอย่างเงี้ย เคยขึ้นไปแล้วค่ะ ข้างบน ข้างบนสุดเนี่ยจะมีทางรางรถไฟขึ้น รางรถไฟขึ้นไป รางรถไฟขึ้นไปบนยอดภูเขา กลับมากลับมา เวียนี้ สิ เคยขึ้นไปแล้วค่ะ เหนื่อยมาก แต่ตอน ตอนขึ้นไปนะปีที่แล้ว ปีนี้มาล่องเรือ ก็ดูจะเข้าไปข้างในค่ะ ดู วันนี้จะล่องไม่ไกลนะคะล่อง
Tempio of Volta.
ฮะ
Tempio of Volta. Very important temple.
อ่า you speak English ค่ะ ก็จะ แดดออกค่ะ แสบตา ขออนุญาต ท่าน ผู้ดูผู้ชมถ่ายภาพก่อนแล้วกัน เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะดู ต่อนะคะว่า ขนาดแดดออกยังหนาวเลยนะคะท่านผู้ชม ก็จะมาดู ไอ้เปเปอร์ สามีดิฉันเอง อ๋อ
Now open, uh, open uh, lake.
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทางเปิด
It is uh, seven hundred kilometers.
เซเว่นฮันเดรดกิโลเมตรอ่ะฟังเอาเองแล้วกันนะคะไม่ต้องแปล
Down is uh, six hundred meters.
อ่า หกร้อยเมตร หกร้อยเมตรนะคะหกร้อยเมตรความลึก
Lake number five uh, down in Europe.
อ่า ลึกที่สุดในยุโรป อ่า
seven hundred meters down.
อ่า เขาพูดมาอย่างนี้นะคะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ไป search Google กันเอาเองนะคะ เนี่ยค่ะ เออ จะมีแต่ภูเขาอะค่ะ มีทางเขาก็จะเป็นบางบ้านก็จะเป็นมีเรือ ไม่รู้มันไปสร้างกันยังไงนะคะดู มีแต่ภูเขามันก็ไปสร้างบนภูเขา ข้างในก็อาจจะไป ลึกๆคงจะไม่ไปค่ะสังเกตว่า นี่ถ่ายเอาถ่ายเอาเลยนะไอ้เปเปอร์ เนี่ยค่ะ ถ่ายเรื่อย
In Cernobbio. Main, main, main village Cernobbio.
เออ เนี่ยค่ะแถวๆนี้จอห์นคลูนี่จอห์นจอห์นคลูนี่ก็มาซื้อบ้าน ไว้ทิ้งที่นี่นะคะของจอห์น
Not, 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 not Robert
จอห์นคลูนี่
Uh,
อ่า
Watching of the world. Same, same Cambridge. You speak.
อ่าฮะ don't know ไม่รู้มันจะพูดอะไรของมันนักหนา เนี่ยค่ะสวย โอ้ยอยากให้มาเห็นจริงๆอะค่ะจะสวยมากในกล้องก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ นัก ก็จะมี
Main stop Cernobbio.
โนบิล
Cernobbio.
เชอร์โนบิลโอ้ยออกเสียงยากมากเลย เนี่ยค่ะ ภูเขาบ้านตึก ทุกอย่างเลยก็จะเป็นประการราชนี้แหละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น อะไรอะเขาเรียกอะไรห่านมั้ง ห่าน อืมไม่หนาวกันหรือ คู่รักอันหวานฉ่ำ ไปละ ไปละ ไปไหนวะ